สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงให้กับราศีพฤษภในเดือนตุลาคม 2567 นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สถานการณ์ทั่วไปของคุณในเดือนนี้นะ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่ค่อนข้างมีอำนาจนะคะ เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมานะคะ ที่จะมาเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณนะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักก็ได้นะ ถ้าใครเป็นคนโสดอยู่เนี่ย อาจจะได้พบเจอกับคนในลักษณะนี้นะคะ ก็คือเป็นคนตรงไปตรงมา พูดจาโผงผาง แต่ว่าจริงๆแล้วเขาคือคนจริงใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับข้าราชการตำรวจทหารนะ คนในเครื่องแบบนะคะ หรืออาจจะเป็นแพทย์ก็ได้นะ เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดนะคะ เกี่ยวข้องกับงานประกันภัยก็ได้นะ ถ้าเกิดเป็นผู้ร่วมงานกันนะคะ ก็จะทำงานประสานงานกันได้ด้วยดีนะ เขาจะเป็นคนที่ทำให้ธุรกิจการงานก้าวหน้าด้วยนะคะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นเกี่ยวกับความรักเนี่ย คือเขาจะเป็นคนที่คุณรู้สึกถูกใจนะ คุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอคนในลักษณะนี้ คุณก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ กับความรักครั้งใหม่ที่เกิดขึ้นกับคุณ คือเขามีความจริงใจให้กับคุณนะ ในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ ใครที่ทำธุรกิจกำลังเริ่มต้นสร้างธุรกิจเนี่ย ในเดือนนี้นะคะ ธุรกิจของคุณจะเติบโตก้าวหน้าขึ้นนะ ในระดับเริ่มต้นนะคะ จะได้ฉลองความสำเร็จนะ เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกและแตกต่างจากคนอื่นนะคะ จะช่วยเสริมธุรกิจของคุณได้นะคะ ถึงแม้ว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจะมีอุปสรรคนะ แต่คุณก็จะไม่ย่อท้อคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านี้นะคะ แก้ไขปัญหาด้วยตัวของคุณเองนะ ในส่วนของสิ่งที่เป็นสถานการณ์ที่มันควบคุมไม่ได้นะคะ สถานการณ์ภายนอกอย่างเช่นการเมืองเศรษฐกิจนะคะ ก็คือให้คุณปล่อยผ่าน ปล่อยให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองนะคะ คุณไม่ต้องไปดิ้นรนแก้ไขปัญหาอะไรมากมายนะ เพราะว่ามันก็คือเรื่องของสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้อะค่ะ คุณดิ้นรนไปคุณก็เหนื่อยเปล่านะคะ ให้คุณเนี่ยเหมือนไปตามน้ำอะค่ะ ปล่อยให้สถานการณ์มันดำเนินไปนะ เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองนะคะ เปิดไพ่จักรวาลนะคะ จักรวาลก็ขึ้นมาเสริมว่าในเดือนนี้นะ กุญแจสำคัญของคุณนะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสาร การพูดคุย การเจรจานะคะ มันจะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ ถ้าคุณคิดดีพูดดี ในเดือนนี้นะคะ มันเป็นเวลาที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยาจิตใจของคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกเครียดวิตกกังวลนะคะ ก็พยายามสงบจิตสงบใจ แล้วก็มีสมาธิกับสิ่งที่คุณทำนะ มุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่คุณทำนะคะ และความสำเร็จจะรอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ เปิดไพ่เกี่ยวกับความรักของราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าในเดือนนี้นะ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณด้วยนะคะ คือญาติพี่น้องหรือพ่อแม่เนี่ยอาจจะนำพาคนรักมาให้คุณก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าในเดือนนี้ความรักของคุณมีปัญหาอยู่ หรือว่ายังไม่สามารถสานต่อความสัมพันธ์ได้เนี่ย ก็ลองให้คนรอบข้างให้ความช่วยเหลือคุณดูนะ ถ้าคุณเนี่ยไม่สามารถทำเองได้หรือว่าเหมือนยังมีความกล้ากล้ากลัวกลัวในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ ต้องลองร้องขอนะคะจากคนรอบข้างให้ช่วยเหลือดูนะ สุดท้ายไพ่ก็ขึ้นมาว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยแม้ว่าคุณจะรักคนอื่นแต่อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะ เพราะว่าความรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่คุณจะต้องใส่ใจมาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ในเดือนนี้คุณจะมีพลังงานล้นเหลือเลยค่ะ เป็นพลังงานในแง่บวก ซึ่งให้คุณเนี่ยใช้พลังงานส่วนนี้สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้คุณอาจจะมีเซนส์นะ ให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรู้สึก ในสิ่งที่คุณคิดภายในจิตใจนะ พยายามที่จะนำมันมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่บอกว่าคุณน่ะจะมีความเชื่อมโยงกับคนรักของคุณนะคะ ในเดือนนี้ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะคะ เปิดไพ่เกี่ยวกับโชคลาภของราศีพฤษภนะคะ ในเดือนนี้ขึ้นไพ่10เหรียญเลยค่ะ ก็คือเตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลยนะคะ ในเดือนนี้คุณจะต้องมีเงินทองก้อนใหญ่เข้ามา หรือไม่ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกที่ดินก็ได้นะ คนที่จะนำโชคลาภมาให้คุณนะคะ จะเป็นผู้ชายที่มีอายุ ปานกลางนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ เป็นคนจิตใจดี พูดจาดีนะคะ เขาจะเข้ามานะคะกับโชคลาภในเดือนนี้ แต่โชคลาภของคุณนะ มันมีเข้ามาแน่นอน แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคิดนะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ คือถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังในสิ่งหนึ่งอะ แต่มันจะไม่เกิดขึ้นค่ะ มันจะมาเกิดขึ้นกับอีกสิ่งหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ย พยายามอย่าคาดหวังอะไรมากนะคะ แต่ว่าก็เตรียมตัวรับทรัพย์ได้นะคะ ในเดือนนี้ เลขเสี่ยงโชคของคุณนะคะ มีเลข 01 แล้วก็ 10 นะคะ ค่ะในเดือนนี้ก็ขอจบคำทำนายของราศีพฤษภไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ